ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของเรา Driven Daily วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Mazda CX-30 ปี 2025 รถ crossover ที่ผสมผสานความคล่องตัวของ Hatchback เข้ากับความอเนกประสงค์ของ SUV ได้อย่างลงตัวและแน่นอนว่ามาพร้อมกับดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda ที่ยังคงความหรูหราและมีสไตล์เหมือนเดิม แต่ภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูเฉียบคมนั้น ซ่อนเทคโนโลยีและสมรรถนะที่น่าประทับใจเอาไว้มากกว่าที่คุณคิด ภายนอกของ CX-30 ยังคงยึดตามปรัชญาการออกแบบ Kodo Soul of Motion ของ Mazda ซึ่งทำให้รถดูมีชีวิตชีวาและสง่างาม รุ่นปี 2025 นี้มีการปรับดีไซน์เล็กน้อยที่ด้านหน้า ทั้งไฟหน้าเลดที่บางลงกระจังหน้าที่ดูหรูขึ้น และล้อแม็กลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีสีใหม่ให้เลือกเช่น Zircon Sand และ Rhodium White ที่ช่วยเพิ่มความแตกต่างให้กับตัวรถอีกด้วย เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความประณีตในทุกรายละเอียด วัสดุที่ใช้ดูหรูเกินระดับรถในคลาสเดียวกัน การตกแต่งด้วยหนังการเดินได้จริง และการจัดวางที่เรียบง่ายแบบมินิมอลทั้งหมดนี้ช่วยให้ห้องโดยสารของ CX-30 ดูเหมือนรถยุโรปหรูมากกว่ารถญี่ปุ่นทั่วๆไปจอ Infotainment แบบใหม่ขนาด 10.25 นิ้วก็ถูกติดตั้งมาให้ในรุ่นย่อยมากขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและยังมีการปรับปรุงระบบสั่งงานด้วยเสียงให้แม่นยำและใช้งานง่ายขึ้น ด้านเครื่องยนต์มีให้เลือก 2 แบบ คือเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรแบบไม่มีเทอร์โบให้กำลัง 191 แรงม้า และเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุดถึง 250 แรงม้าเมื่อใช้เชื้อเพลิงพรีเมียม ซึ่งเครื่องยนต์เทอร์โบนั้นให้สมรรถนะที่น่าประทับใจ และทำให้ CX-30 ขับสนุกยิ่งขึ้นการเร่งแซงการเข้าโค้ง และการควบคุมพวงมาลัยยังคงเป็นจุดเด่นของ Mazda ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ iActive AWD ยังเป็นมาตรฐานสำหรับทุกรุ่นย่อย พร้อมด้วยเทคโนโลยี G Vectoring Control Plus ที่ช่วยให้รถยึดเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพอากาศและทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกหรือทางขรุขระ ระบบนี้ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นในการขับขี่ทุกวัน ด้านระบบความปลอดภัย Mazda CX-30 ปี 2025 มาพร้อมแพ็กเกจ iActive Sense ที่ครอบคลุมครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชันหยุดและออกตัวอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลัง และระบบตรวจจับคนเดินถนนด้านหน้า ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการปรับปรุงให้ทำงานนุ่มนวลขึ้น และไม่รบกวนผู้ขับขี่มากเกินไป ในแง่ขององค์การใช้งาน CX-30 เป็นรถที่มีขนาดเหมาะสมใช้งานในเมืองได้คล่องตัว และยังให้ความสบายในระยะทางไกล เบาะหลังนั่งสบายและมีพื้นที่เก็บสัมภาระพอสมควร พร้อมทั้งมีระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีในบางรุ่นย่อยที่เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นอีกขั้น สุดท้ายแล้ว Mazda CX-30 ปี 2025 คันนี้เหมาะกับใคร มันเหมาะกับคนที่อยากได้รถที่ดูดี แต่ไม่โอ้อวดคนที่ใส่ใจในความรู้สึกการขับขี่มากกว่าตัวเลขแรงม้าบนกระดาษ และคนที่ชอบงานออกแบบที่เรียบแต่หรู มีดีไซน์ที่คิดมาแล้วในทุกรายละเอียด ในโลกที่เต็มไปด้วยรถ SUV ที่หน้าตาคล้ายๆกัน CX-30 ยังคงโดดเด่นในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง และนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงของมัน